หลังจากที่เราล้างกาว คันนี้ไปเมื่อคลิปที่แล้ว เราได้ทำการติดตั้งฟิล์มเสร็จแล้วครับ นี่เสร็จแล้วกำลังเก็บงานอยู่ ติดหน้างานเลยครับวันนี้โอ้โหแดดร้อนมาก นี่ ไปดูข้างใน ช่างกำลังเก็บงานอยู่ ตัวเลยตี ยอมเอ้ย ว่าเหนื่อยนี่ช่างชายกำลังเก็บงานอยู่ครับ รีดไล่น้ำ บานสุดท้ายแล้ว บาน ประตูกับบานหน้าติดเสร็จแล้ว รออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวได้ส่งงาน ฟิล์มกรองแสงโคนอสคาร์บอนพี จะออกเหลือบๆเหมือนประหลอดนิดนึง แต่ว่าข้างนอกดำ เงา มองจากข้างในใสแจ๋ว นี่ กันร้อนได้ดีตัวนี้ ดูความใส